ให้เสียงเพลงนี้แทนความคิดถึง
อ่ะทานน้ำก่อนลินซี่
อีเจ๊ ฉันพูดจริงๆนะเว้ย มันจะฆ่าฉัน มันจะฆ่าฉัน มันจะฆ่าฉัน
นี่หล่อนตาฝาดหรือสมองฝ่อไปหรือเปล่ายะ เจ้าแสงล่าของฉันทำอย่างนั้นกับหล่อนทำไม
มันก็อิจฉาไงมันหมั่นไส้ที่ฉันสวยกว่าฉันสาวกว่าฉันหุ่นดีกว่าและฉันขาวกว่า แล้วมันก็คิดจะแย่งคุณตรีไปจากฉัน มันจะแย่งคุณตรีอะ
นี่ลินซี่ ลินซี่ฟังฉันก่อนนะ ข้อแรกเลยก็คือว่าความสาวความสวยของหล่อนนะสู้เจ้าแสงล่าไม่ได้เลยอันนี้ฉัน confirm แล้วข้อที่สองก็คือว่าคุณตีเป็นของหล่อนตั้งแต่เมื่อไหร่ยะอย่าละเมอเพ้อพกสินี่จบป้า อะไรอะไร
แม่คะ แม่ มีอะไรกินบ้างอะคะ
แม่นี่มันอะไรกันคะเนี่ย
เบาๆสิลูก สองคนนี้ก็เพิ่งหลับไปตอน6 โมงเช้าเอง
นี่ แม่คุยกันถึง6 โมงเช้าเลยเหรอคะ
คุยอะไรกันนักหนาคะแม่
ก็จะเรื่องอะไร ก็เรื่องหาทางรับมือกับเจ้านางยอดล่าน่ะสิ
เจ้านาง
ฉันจะทำบุญไปให้นะแกอยากได้อะไรฉันจะส่งสังฆทานไปให้แกอยากได้
นี่บีบีย่ะแหกตาดูสิ เห็นป่ะ เออสิฉันเอง นี่หล่อนยังขี้ขึ้นสมองกับเรื่องไม่เป็นเรื่องอยู่อีกเหรอฮะ เมื่อคืนหล่อนก็ละเมอทั้งคืนเลยจนฉันไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเนี่ย เฮ้ย ไปเตรียมตัวอาบน้ำได้แล้วไปเตรียมงานอีเวนต์ อะไรเอ้ย
ไม่ไปเว้ย
อ่ะ
ถ้าฉันออกไปจากที่นี่ อีผีเจ้านาง มันต้องตามมาฆ่าฉันแน่ๆมันต้องหักคอฉัน ไม่ไปไม่ไปแกไปเลยแกไปเลยแกไปเลยฉันไม่ไปฉันอยู่นี่ฉันไม่ไป
คุ้มดีคุ้มร้ายอย่างเงี้ยสงสัยจะไป ผีมา
อีผี อีผีมา
<laughs> เวทมนต์ของเจ้า อ่อนด้อยกว่าทวดเทียดเจ้ามากนัก ยายเจ้าจึงหาญกล้าออกมาสู้รบกับข้า
เชื้อเครือครูบาศรีทุกคน สาบานไว้แล้วว่าต้องรับหน้าที่นี้
หน้าที่อันใด
หน้าที่ที่จะกักขังเจ้า ไม่ให้ไปทำลายเวียงแก้วได้อีก
เจ้าเข้าใจผิดใหญ่หลวง ยายข้าต้องทำลายเวียงแก้ว ข้ามีแต่ทำให้เวียงแก้วเจริญยิ่งขึ้นกว่าครั้งใดๆ
เถนกระอัง เจ้าเป็นผู้ใดกันแน่
เจ้าไม่คู่ควรที่จะได้รู้ เพราะเจ้า ชะตาขาดแล้ว
เจ้าก็เช่นกัน
<laughs> ด้วยอาคมมันน้อยนิดของเจ้าอย่างนั้นเลย
ด้วยอาคมของข้าและมีดสีกันชัยต่างหากเรา มีดสีกันชัยเคยตัดหัวเจ้ามาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ย่อมทำได้อีก อย่ายึดติดกับสิ่งใดเลยเจ้านาง
เจ้า ข้าจะไม่มีวันอโหสิกรรมให้กับเจ้า ไม่มีวัน ให้เสียงเพลงนี้แทนความคิดถึง